รีบไปได้แล้วกูจะทำงาน
น่ารักเขา
มึงหยาบแล้วมึงมึงหยาบหนี
โอเคสัญญาไปเด้อ
เออเดี๋ยวสิพาไปดอก
เอ้ยให้หอมก่อนก่อนไปเร็วเร็วเร็ว
หนีแม่
ให้หอมแน่
หยาบ
อีหนีเด้ไอ้เนี่ยไอ้นี่ของไผ่นี่
เอา
ของไผ่นี่
ของกู
ขอหอมแน่
บัว
กูหอมมึงทั้งอ่อมเด้
บักนุ่มก็หยาบแบบนี้แม่
หอมมึงทั้งอ่อมเด้
อุ้ยอย่ามาปากกันสกปรกออกไปเดี๋ยวนี้ยับไปออกไปได้แล้วบักนุก โอ้
อะไรเด้อไปเดี๋ยวมาใหม่เด้อ
โอ้หนีแม่หนีแม่ ฝากไปแม่ บ่ได้เฮ็ดดอกงานกูมานี่หนี
อุ้ยน่ารักเหรอวะ
สวัสดีพี่ๆก่อนสิ
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ ว่าที่ แม่ของลูกในอนาคตนะ
อ๋อชีวิต
ฟังจบก่อน ผมจะให้ว่าที่แม่ของลูกผมในอนาคตนะครับ
ไผล่ะไผล่ะ
กล่าวสวัสดีพวกพี่ๆนะครับผม อ่ะทำงานซิทำงานซิไป
โอ้ชีวิต
อ่ะ สวัสดีพี่ๆเขา
ไปไปโอเลี้ยวสวัสดีทุกท่านครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย พี่พี่ไม่พี่พี่ไม่ อันนี้ยังเลยติ นุกนุกบอกก่อนที่ปายจะพูดใช่ไหมว่าเดี๋ยวจะให้ว่าที่แม่ของลูกในอนาคต เขากล่าวสวัสดีใช่ไหม แล้วเขาก็ทำตามที่นุกพูดด้วยนะเมื่อกี้
ชีวิต
นี่
โอ้ยจะไปยกโป้งให้มันเห็นหยัง
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาไม่เอากลับมากลับมา
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยหนอ ไม่ได้ร้องดอกเพลงนะมื่อนี่
เออ เอาเฮ็ดแนวไหนจังสิได้หก
นี่ เห็ดแนวใดบาทเอาเออหยุดก่อน
อ้าว โอ้
มักย่องมักสองอีก นี่ก็อีกหมองหนึ่งที่มักย่องมักสอง
เอาไปก็ไปว่าเขาจังสั้นมักย่องโอ้
เออเออเออ
อย่าไปว่าเขาแบบนั้นนะโอ
มักย่อง้มักสองเนี่ย
จะไปชี้
เออเออ
โอ้ชี้
มักย่องมักสองเนี่ย ว้าย
โอ้ย
มักย่องมักสองเนี่ย
เบิ้งล่ะไผล่ะ
หามแน่หามแน่
บอย
เศร้าเศร้าเอาแน่
บอยอยากอายเขา บัตรยี่สิบก็มาว่ะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เราร้องไปกี่เพลงแล้วอาจารย์ ห้าเพลงแล้วนะครับบัตรที่สิบหมดเวลาแล้วครับพวกคุณครับผม
โอ้ยอย่าไปอย่าไปไล่เขา
ห่วย
โอ้ยไม่น่ารักเลยน่าเดินอยู่เฉยๆ เฮ้ย เอาไปจัด
วันนี้คุณวันนี้คุณเป็นอะไรไหมเนี่ย
อะไร
ฮะ
ผมไม่สบายไง
เหรอ
อืม
แล้วหายยังอ่ะ
หายหายแล้ว โอ้สิบีบข้อของมัน ปะโถ
มีอีกช่องทางหนึ่งนะ
ช่องทางอ๋อ
ทางไลฟ์สด
ใช่สวัสดีทุกท่านเลยนะทั้งทางไลฟ์สดแล้วก็ทางที่
ทั่วประเทศทั่วประเทศ
อู้
ทั่วประเทศที่เข้ามาดูเราวันเนี้ยเขาคิดว่าผมจะขอคุณแต่งงานนะวันเนี้ย
เหรอ ใครเหรอ คุณเห็นเห็นเห็นแม่ใหญ่เบนมาแถวนี้หรือเปล่า
ยุ่งหว่าด้วย
แม่ใหญ่เบนแล้วรักมากเลยเนี่ยจักอยู่ไสอ่ะ
โว้เป็นเล่นแล้วตัวเว้ย
เอาอีหลี
เอาเอาคุณไปพักก่อนไป
โอ้ ยัง ชีวิต
เอาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพักก่อน
เอาเอาเดี๋ยว
ไม่ถึงกอดถึงลูกเขาบ้าง
เป็นยังไงล่ะวันนี้เอาเด้อ จัดผลงานเพลงต่อเด้อวันนี้
ครับ
โอเคเดี๋ยวขอตัวขออนุญาตไปพักก่อนนะเดี๋ยวขึ้นมาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว คัน
เป็นยัง
แม่มาจริงวะ
แม่มาแล้ว
บอกแม่ดู ทำเล่นๆแหมเมื่อกี้แหม
ทำเล่นๆอะไรขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็ทำไปแล้วนะเมื่อกี้ ถ้าแม่มาจริงนะ ลูกขอโทษนะแม่ ก็พวกบอกกันเว้ยมากกว่าน้ำกันอยู่
รักนะคะคนดีของฉันเธอวันไหนก็รักเพียงเธอ
โอ้โหโคตรเก่งเลย
แม้จะบอกว่ารักเธอที่สุดใจดวงนี้ อยู่ที่เธอรักนะคะคนดีของฉัน
โอ้ย
ดีของฉัน
โอ้ย
ดีของฉัน
โอ้ย อย่างน้อย